เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย หาแนวเฮ็ดแต่ละมื้อเลาก็หาแนวเฮ็ด เลาบอกว่าเลาเฮ็ดแล้วเลามีความสุข เลาได้ออกกำลังกายได้ยืดหยุ่นเส้น กินข้าวแซ่บถ้าได้เฮ็ดเวียก ไปเบิ่งค่ะคุณยายเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนั่นยาย
ตากข้าวแห้งแล้วตีข้าวสนุมื้อวานตีข้าวแล้วก็สิ
อืม
เก็บเมี้ยนนั่นตัวมันแห้งแล้ว
อืม ข้าวสนุ ข้าวสนุหรือว่าข้าวเฟียงฟ่อนที่ อ่า เลือกออกจากข้าวปลูกนั่นล่ะค่ะ ที่ ที่ตีข้าวปลูกแล้ว นวดเอาข้าวปลูกแล้วนั่น ทีนี้เราเอามาตีเป็นข้าวเฟียงฟ่อน ได้หลายเติบของเลาเดะพี่น้องนั่น พู้นน่ะ ข้าวเฟียงฟ่อนหรือว่าข้าวสนุที่พี่น้องถ้าได้รับชมคลิปก็เก่าเก่าก็สิเห็นว่าข้าวสนุข้าวเฟียงฟ่อนน่ะเป็นจั่งใด บัวผันก็อธิบายให้ฟังแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าได้ส่ำใดมื้อนั้นที่เห็นข้าวเฟียงฟ่อนข้าวสนุน้อยน้อยส่ำนั้น พู้นน่ะ ได้หลายเติบของเลาอยู่เดะ <laughs> ความพยายามของเลา เลาหาแนวเฮ็ดค่ะพี่น้อง เลาอยากเฮ็ดก็ปล่อยเลาเฮ็ดนะ เฮ็ดแล้วเลา อันนั้นคือความสุขของคุณยาย ได้หนักเลาก็เอิ้นใส่ลูกอยู่ดอกพี่น้อง อันใดพอเฮ็ดได้เลาก็จั่งเฮ็ด อือ นี่คือวิถีในแต่ละมื้อของคุณยาย เลาได้เฮ็ดเลาก็ต้องหาแนวเฮ็ด แม่นบ่ให้เลาเฮ็ดแนวนี้เลาก็ต้องไปหาเฮ็ดแนวอื่นคือเก่านะคะ เนี่ยเลาก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง พู้น อ่า ในสวนของคุณยาย
แล้วก็สิเมี้ยนผ้ารางไว้หั่นตัวมันจั่งสิได้ใช้อีกปีรุ่น
อืม เก็บ เก็บผ้าลานไว้จั่งสิได้ใช้อีกว่าซั้น อันนี้ก็เป็นฝีมือของคุณยายเดะค่ะนี่ เนี่ย เลาก็ค่อยเก็บทีละชิ้นทีละเล็กทีละน้อย เนี่ย เลาสิเก็บรื้อ รื้อรั้วออก รั้วที่ปลูก อ่า บักฟักบักแฟงของเลาที่พี่น้องถ้าได้รับชมคลิปเก่าเก่าพี่น้องก็สิเห็นว่าอยู่นำสายนี่ นำสายรั้วนี่ก็สิเป็นต้นฟักต้นแฟงของคุณยายนะคะ เลาก็เก็บไม้ออก เก็บทีละชิ้นสองชิ้น มื้อละเล็กมื้อละน้อย ออกกำลังกายยามมื้อเช้า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวเนาะค่ะ อ่า ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เลาก็สิหากิจกรรมเล็กเล็กน้อยน้อยเฮ็ดในแต่ละมื้อของเลา เลาเฮ็ดเลาบอกว่าพอมันคลายหนาว ถ้าอยู่ซื่อซื่อแล้วมันหนาว อือ เฮ็ดเวียกแล้วมันก็สิบ่หนาว คุณยายบอกว่าจั่งซี้นะคะ นี่เลาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เลาเก็บไว้ถ้าให้เป็นข้างถั่ว ข้างบวบ ข้างบักแฟงจั่งซี้แหมค่ะ นี่ไม้นี่ เลารื้อออกใหม่ เลาสิเฮ็ดใหม่ เลาก็ค่อยเฮ็ดทีละเล็กละน้อย ทีละชิ้น ทีละอันสองอัน อ่า มันก็ได้หลายเองนะคะ เฮ็ดบ่อยู่บ่เซา หมายถึงว่าบ่แม่นบ่อยู่บ่เซา บ่ได้เฮ็ดตลอดมื้อตลอดคืนดอกค่ะ เฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยนั่นล่ะค่ะ แต่ก็ได้หลายเอง ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้น คุณยายบอกว่าจั่งซั้นนะคะ นี่ก็คือเลากำลังพับ พับผ้าลาน พับผ้าลานไปเก็บไว้ <laughs> เบิ่งลูกสิเก็บเฮ็ดช่วย <laughs> เอ้ย เนาะ นี่ล่ะค่ะวิถีบ้านบ้าน ความสุขที่ได้ทำได้ออกกำลังกายได้ยืดหยุ่นเส้นสาย ได้ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะคะ เบิ่งบัวผันจับช่วยคุณยายจักคราวก่อนค่ะ นี่ค่ะ บัวผันช่วยเลาเฮ็ดมันก็ได้ไว เออเอามาเดี๋ยวสิเอาไปเก็บ สิหอบไปไส สิหาแนวมัด สิหาแนวมัด นี่แหละค่ะ เราก็หาแนวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ความสุขของคุณยายในแต่ละมื้อ คนขยัน อ่า เนื่องด้วยว่า คุณยายเลาเคยใช้วิถีชีวิตมาแบบนี้ เลาก็เลยอยากเฮ็ดอยากทำ ส่ำนี้คุณยายบอกว่าบ่แม่นเป็นการลำบากของคุณยาย เพราะว่ายังตอนยังหนุ่มยังแน่นคุณยายใช้วิถีชีวิตมา ลำบากกว่านี้ ส่ำนี้เปียงสิเฮ็ดบ่ได้คุณยายว่าจั่งซี้ แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บคุณยายบอกว่าจั่งซี้นะคะ พี่น้องค่ะ พู้นน่ะ มัดล้อมคือมัดหลายรอบ <laughs> มามามาเอามาสิเอาไปเก็บจั่งซี้ล่ะ คันให้เรามัดให้ก็บ่ถูกใจ <laughs> อันอยากได้แบบใดก็ให้เลาค่อยเฮ็ด นั่นก็คือความสุขของเลาของคุณยายนะคะ เราก็คอยเบิ่งคอยดูแลอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ วิถีในแต่ละมื้อได้เฮ็ดก็มีความสุข ได้กินข้าวแซ่บ คุณยายบอกว่าคันได้ออกกำลังกายคือมันได้กินข้าวแซ่บ นอนหลับ อันนี้เป็น อ่า ความที่คุณยายเพิ่น เพิ่นว่าบอกนะคะ เราก็บ่รู้หยั่งรู้นำเพิ่นดอกว่าเพิ่น อ่า ได้เฮ็ดแล้วเพิ่นมีความสุขส่ำใด แต่ก็เห็นรอยยิ้มของเพิ่นนั่นล่ะค่ะในแต่ละมื้อ รอยยิ้มแห่งความสุขที่ได้ทำ ทำแล้วมีความสุข ความสุขที่ได้เฮ็ดได้ทำได้สร้าง ความสุขที่ได้อยู่กับวิถีธรรมชาติในแต่ละมื้อนะคะ ความสุขที่หาซื้อไม่ได้
ปล่อยไว้อยู่เถอะพวกอุยุ
เออ ไปค่ะ เอาไปเก็บให้คุณยายก่อนค่ะ